자식 앞세운 속을 말해 뭐해. 내놓고 울지도 못하는 속이야. 진작에 간장이 다 녹았지.
ฉากนี้ต่อให้ไม่มีลูกก็บีบหัวใจนะคะ เป็นฉากที่เราต้องมีแฟนๆร้องไห้ มันกลับแค่ซีนเนี้ยดึงเรากลับไปในความรู้สึกตอนนั้นของยังกวางชิกที่ต้องเขียนชื่อลูกของตัวเองที่เสียชีวิตนะคะเอาเราจะร้องไห้ตามซีนเนี้ยเป็นซีนที่แฟนๆประทับใจ เพราะให้เหตุผลว่าคุณโบกอมไม่ได้พูดอะไรเลย แต่การที่เห็นมือที่เต็มไปด้วยริ้วรอยของคนที่ทำงานหนักของคนที่เป็นพ่อ แล้วต้องค่อยๆเขียนชื่อลูก แล้วก็สุดท้ายมันไม่ไหวจนทรุดลงไปกับพื้น ตอนถ่ายทำซีนนั้นเล่าให้เราฟังได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
사실 이번 작품을 통해서 어떻게 보면 어, 아버지, 아빠라는 역할은 처음으로 도전해본 역할이었는데요.
จริงๆกับผลงานเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกสำหรับผมเลยนะครับที่ได้มีโอกาสรับบทเป็นคุณพ่อครับ
그 사실 자식을 잃은 슬픔은 말로 표현할 수도 없고 어, 상상할 수 없는 슬픔이잖아요.
ความเจ็บปวดที่จะต้องสูญเสียบุตรของตัวเองเนี่ยเป็นอะไรที่นึกไม่ออกแล้วก็ไม่สามารถที่จะอธิบายความเป็นออกมาเป็นความคำพูดได้ใช่ไหมครับ
그래서인지 조금 연기할 때에 더 집중하고 싶었고 더 신경도 많이 쓰이고 마음도 많이 쓰이고 어, 조심스러웠던 것 같아요.
เพราะฉะนั้นในขณะที่ถ่ายทำเนี่ยผมเองก็โฟกัสเป็นพิเศษตั้งใจเป็นพิเศษมีสมาธิแล้วก็ใส่ใจกับแต่ละช่วงแต่ละซีนเป็นอย่างเป็นพิเศษแล้วก็ระมัดระวังตัวเป็นพิเศษด้วยครับ
어딘가에는 음, 그런 아픔을 겪으신 분들이 어, 계셨을 테고
เพราะจะต้องมีบางคนที่ดูอยู่เนี่ยก็มีได้รับความเจ็บปวดแบบนี้ในชีวิตของตัวเอง
어, 조금이나마 어, 그런 아픔을 겪으신 분들께 어, 위안이 되었으면 좋겠다라는 마음도 있었었고요.
แล้วก็มีความรู้สึกที่ว่าอยากจะเป็นแรงกำลังใจส่วนเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้เขามีกำลังใจมากขึ้น
음, 어렵지만 음, 그래도 이 장면을 잘 표현하고 싶었고 잘 이해하고 연기하고 싶었던 장면이었습니다.
เป็นฉากที่ถึงแม้รู้ว่ามันยากแต่ก็มีความตั้งใจและมีความอยากที่จะให้การแสดงนี้มันสื่อออกมาได้อย่างถูกต้องและเข้าถึงคนชมครับ
แค่ดูซีนนี้
너무 분위기가 무거워진 것 같아요.
รู้สึกว่าทำให้บรรยากาศที่นี่หนักอึ้งไปเลยใช่ไหมฮะ
บรรยากาศทุกคนในฮอลล์แบบ แต่จริงๆเราต้องยอมรับฝีมือการแสดงนะคะ ต้องแอบขอถามโบกอมว่าการที่ต้องเล่นซีนที่